สวัสดีค่ะพี่น้องเจอกับยายเทพอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ มีหมอนอีกหนึ่งใบเนาะค่ะที่เยินมากๆเลยเนาะ เยินสุดๆเยินจนแบบไม่รู้จะเยินยังไงเนาะค่ะก็ใช้ดีใช้ทนใช้ทาน ใช้ ติดมือนะคะก็ ประมาณนี้เนาะก็จะมาทำการห่อหุ้มด้วยผ้าเหมือนเดิมนะคะ เสริมผ้าเข้าไป อันนี้จะใช้ผ้าขาวนะคะผ้าขาวที่เหลือจาก ตัดชุดน้องพยาบาลเนาะค่ะ ไม่ใช่ชุดของอาจารย์พยาบาล ค่ะ เพราะว่า น้องเขาจะได้จากคณะนะคะแต่ของอาจารย์พยาบาลต้องสั่งตัดพิเศษเนาะ ทีนี้ผ้าเศษที่เหลือ ก็ ไม่ทิ้งนะคะก็เอามาทำ ประโยชน์ได้อีก ค่ะก็ ใช้ไม่เยอะเนาะเอาตัวหมอนเข้ามาวาง ทาบให้ได้ระดับได้ขนาด ความยาวก็เอาตามนั้นเลยนะคะแล้วเราก็มาตัดมาเจียนให้มันได้ ความพอดิบพอดีหรือว่าความเหมาะสมเนาะค่ะ ส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ใช้ได้อีกเนาะ พอดีว่าเขาสั่งตัดชุดเนาะเราก็ไปซื้อผ้ามา ซื้อผ้ามาเราก็ต้องซื้อเผื่ออะไรซื้อเผื่ออะไรด้วยเนาะค่ะเวลาเราซื้อบางทีบางครั้งชุดจะใช้ประมาณ เมตรครึ่งอะไรอย่างนี้เนาะแต่เรา ก็เอา2 เมตรไปเลยอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะก็มี ที่เหลือเราก็เอามาใช้ประโยชน์เนาะค่ะ ค่ะเราก็เจียนให้ ได้ความใกล้เคียงและเหมาะสมเนาะ จะทำหลายวันแล้วเนาะค่ะแต่ว่าเขายัง ไม่ว่างเนาะ คนรีดก็รีดไม่หยุดมีหลายใบเนาะค่ะแต่ว่า ไม่ค่อยใช้เนาะมีหลายอันอยู่แต่ใช้อันนี้ ชินมือเนาะค่ะก็จะใช้ อยู่ตลอด ว่าจะทำให้วันไหนก็ ไม่พอจะได้ทำเนาะค่ะวันนี้ก็เลยถือโอกาสเนาะค่ะถือโอกาสทำสักหน่อยสิมันเยิน หน้า ไม่น่ามองเนาะค่ะ <laughs> แต่คนใช้เขาก็บอกกระชับมือ ค่ะมันพอดีว่าสันว่าเนาะ วันก่อนก็ทำ ที่รองเตารีดตรงโต๊ะรีดเนาะค่ะแต่อันนี้เป็นหมอนสอด ตามส่วนต่างๆเนาะค่ะ อันนี้เราจะเริ่มจาก ตรงกลางเนาะค่ะเราจะเริ่มจากตรงกลาง เนาสอย เนาแล้วกันเนาะเย็บเนา เพราะว่าเราต้องการให้ส่วนโค้งของปลายหมอน สำเร็จออกมาเนาะค่ะ แล้วก็ เนาไปให้ได้รูปทรงของเขานะคะโค้งตรงด้าน ที่เขา เป็นปลายของหมอนเนาะค่ะ ไม่ต้องสวยมากก็ได้เอาคร่าวๆนะคะพอให้ได้เย็บ กลับออกมามันจะได้สวมเข้าตัวหมอนก่อน ค่ะทั้งสองข้างเลยเนาะค่ะ จะเปิดช่องไว้ กว้างหน่อยก็ได้นะคะเปิดแคบเดี๋ยวมันสอดลำบาก ตอนที่จะสอดหมอนเข้าไปเนาะค่ะ ทำไปเรื่อยๆลองไปเรื่อยๆเนาะมันไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เอาไว้สำหรับ สอดแขนนะคะสอดตรง ไหล่ตามส่วนที่เตารีดเข้าไม่ถึงเนาะที่เข้าแล้วเข้าลำบาก แต่ถ้าเท่าที่ดูคนรีดก็จะสอดได้ทุกที่เนาะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็น เสื้อเชิ้ต เสื้อแขนตุ๊กตา พวกรูดต่างๆนะคะแล้วก็ ตรงปกของเสื้อคอโปโลเนาะตรงด้านหลัง จะใช้หมอนช่วยนะคะ สอดเข้าก็จะรีดได้ง่ายขึ้นเรียบง่าย ขึ้น เยอะเลยนะคะช่วยได้ บางทีก็กระโปรงกางเกงใช้ตัวเดียวหมดเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นไอตัว ที่สอดกับปลายโต๊ะรีดนั่นคือ ใช้เวลารีดชุด ทำงานชุดผ้าไหมชุด ต่างๆเหมือนกันเนาะค่ะแต่ว่า จะใช้คนละแบบเนาะโต๊ะรีดคนละแบบอันนี้สำหรับโต๊ะ ธรรมดาเลยโต๊ะเรียบๆธรรมดาเลยเนาะค่ะ เอาไว้สอด ก็จะต่างกันเนาะความถนัดของคนรีดก็ไม่เหมือนกันเนาะค่ะ อันนี้เราก็ เสร็จแล้วก็เจียนสักเล็กน้อยเนาะอันไหนมันเกินไป เสร็จแล้วทีนี้เราก็กลับด้านออกมาเนาะค่ะเสร็จทั้งสองฝั่งแล้วเราก็กลับด้านออกมา อาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่เราค่อยไปเสริมเอาอีตอนที่ เราจะสอย รอบนอกนะคะเราจะสอยรอบนอกนั่นคือจะโชว์ด้วยเนาะก็จะ สวยกว่ากันเนาะอันนี้เราทำคร่าวๆ เพื่อให้กลับออกมาเป็นรูปทรงเฉยๆนะคะ ให้ได้ขนาด ค่ะกลับออกมาแล้วถ้าช่องมันแคบเราก็สามารถตัดออกได้ แต่ต้องการให้ความโค้งของ ไอตัว ด้านปลายของหมอนเนาะค่ะเข้าได้ แล้วก็ได้รูปทรง อันแรกจะเข้าง่ายหน่อยแต่อันที่สองฝั่งที่สองนี่มันจะยากเราก็สามารถขีบออกได้ที่เราเนาเมื่อกี้ แต่อย่าให้หมดนะคะเอาไว้ตรง ปลายๆเขาให้เหลือไว้ ค่ะเราก็ยัดเข้าไปให้ได้ระดับ อันที่จริงความ จริงก็อยากจะได้ผ้าดิบเนาะผ้าดิบก็จะดี แต่ว่าเราเอาผ้าที่เรามีอยู่เนาะค่ะ ผ้าดิบเขาก็จะใช้ดีสารพัดประโยชน์แล้วก็เหมาะกับการ เป็น เขาเรียกอะไรนะผ้า ที่เอามาเปลี่ยนเวลาเราเปลี่ยนผ้าปูรีดนะเนาะ ก็จะใช้ผ้าดิบ แต่เราไม่ได้ไปตลาดเนาะค่ะเราก็ไม่ได้ซื้อมาเอาไว้ บางครั้งก็มีนะคะบางครั้งก็มีติดเพราะว่าลูกค้าบางคนเขาต้องการเขาก็ ให้เราซื้อมาให้ เราก็ซื้อเผื่อของเราด้วยอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าช่วงนี้ ก็จะไม่มีติดบ้านนะคะก็เลยต้องใช้ผ้าที่มีอยู่ เวลาเราใช้ไปก็อาจจะ เลอะง่ายหน่อยนะคะก็ค่อยเปลี่ยนอีกทีนึง หรือเราจะใช้เป็นแบบ ติดซิปก็ได้นะคะตรงข้าง ติดซิปติดยังไง ก็เอาซิปมา เย็บเนาซอยใส่นะคะ นี่ตรงนี้ ค่ะตรงนี้เลย ถ้าจะใส่เนาะแต่อันนี้ยายเทพไม่ใส่ค่ะยายเทพจะห่อหุ้มไปหมดเลย ก็ใช้เข็มหมุดกัดไว้ก่อนนะคะพับ ริมผ้าให้เขาตลบเข้าด้านในแล้วก็ เก็บรายละเอียดเนาะเก็บรายละเอียดให้ทุกอย่างเข้าด้านในหมดเลย เราก็จะให้สวยๆข้างนอกเนาะค่ะ เสียงก็อาจจะไม่ค่อย ดีเท่าไหร่เนาะวันนี้ คุยไปอยู่ดีๆก็คอแหบคอแห้งขึ้นมาเนาะค่ะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะฝนตกอยู่ดีๆก็ตกบางทีก็แดดเปรี้ยงๆอยู่ ฝนตกเฉยเลยนะคะก็ อาจจะปรับตัวไม่ทันเนาะค่ะ บางทีบางครั้งก็ลุ้นนะคะลุ้นฝนอย่าเพิ่งตกหรือว่าคงไม่น่าตกนะคะอยู่ดีๆช่วงเด็กเลิกโรงเรียนพอดีเลยนะคะ ก็เทอย่าง ไม่ลืมหูลืมตาเลยเนาะค่ะเด็กก็ต้อง กำชับว่าให้หลบฝนก่อนนะอย่าฝ่าฝนมานะว่าซั่น บางทีเด็กอะเนาะเขาก็ ใจร้อนอยากจะถึงบ้านมาเฉยเลยนะคะต้องคอยกำกับ ให้รอให้ฝนหยุดก่อน ค่ะเราก็เริ่มสอยตัวนอกเลยนะคะทุกคน <coughs> หลังจากที่เรากลัดเข็มหมุดเอาไว้แล้วเนาะเตรียมไว้คร่าวๆแล้วเราก็เริ่มต้น จาก อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นผ้าสันทบนะคะผ้าสันทบเราก็ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเราก็ใช้จริงเลยเนาะค่ะ เราก็มาเริ่มต้นจากตรงที่เริ่มโค้งนะคะเริ่มโค้งตรงปลายม้อนนะคะ ขนาดก็ ไอตัวเนี้ยกำลังดีนะคะ มีสำรองอยู่สองอันเนาะแต่ว่า ตาเทพเขาไม่ค่อยใช้เขาใช้ตัวนี้แบบดีมากเลยเนาะ ตอนแรกๆเขาก็กลมๆเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าพอใช้ไปใช้มาเขาก็แบนเรียบไปตามสภาพการใช้งานเนาะ ค่ะ ก็สอยไปเรื่อยๆเนาะค่ะ สอยถี่ไหมก็ถี่อยู่ ไม่ถี่ได้ไหมก็ได้ แต่ว่ายายเทพอยากให้มันถี่มันจะได้แน่นนะคะ จะได้สวย พูดแล้วก็นึกถึงเนาะค่ะ นึกถึง บรรยากาศที่บ้านเนาะ <chuckles> สอยนั่งสอยแบบนี้เคย ช่วยพี่สาวช่วยแม่เนาะ สมัยเป็นเด็กๆ ทำเป็นแล้วเหรอตอนเด็กๆนะคะ โอ้ย สมัยก่อนเนาะ เด็กรุ่น ยายเทพรุ่นนี้ต้องผู้ใหญ่ทำอะไรทำตามนะคะ ผู้ใหญ่ทำอะไรก็จะเรียกให้ไปช่วยงานเนาะ ไม่เหมือนเด็กรุ่นนี้ รุ่นทุกวันนี้เนาะค่ะ รุ่นทุกวันนี้ โอ้ ดูหนังสือเหรอ หรือว่าอะไรก็ดูไป ไม่สามารถทำเหมือนพวกเราได้เนาะ สมัยเรามันสารพัด ก่อนจะไปโรงเรียนก็ต้องทำงานบ้านก่อนเนาะค่ะ รุ่นนู้นก็ไม่ว่ากันเนาะ มันเป็นไปตามยุคตามสมัย ค่ะ เราก็สอยไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ตรงโค้งเราก็จัดระเบียบให้ได้รูปทรงสวยงาม ค่ะ เวลาดูผู้ใหญ่เขานั่งสอยเนาะ เขาก็จะคุยเรื่องอะไรต่ออะไรกันเพลินๆเนาะค่ะ หัวเราะกันกินหมากมั่งอะไรมั่งเนาะค่ะ นึกถึง ผู้แก่ผู้เฒ่า <coughs> ตอนนี้ไม่มีแล้วเนาะค่ะ <coughs> แม่ยายเทพก็จะเป็นคน รุ่นสุดท้ายแล้วมั้ง <chuckles> ที่กินหมากเนาะค่ะ กินหมาก ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ยายเทพก็จะนั่งสอยไปเรื่อยเนาะค่ะ สอยจนกว่ามันจะเสร็จเนาะ <coughs> เสียงก็จะเริ่มแหบเนาะค่ะ เสียงเริ่มแหบ ฝนก็มืดมาเนาะค่ะ สอยไปสอยไป ค่ะ ก็จะเอาแน่นๆหน่อยนะคะ แต่ก็เอาเท่าที่ได้เนาะ คนใช้ก็บอกว่าขอแน่นๆนะว่าสันว่าเนาะ ก็จะแน่นเท่าที่ได้นี่แหละเนาะค่ะ สีก็จะขาวสะอาดขาวโอโม่ว่าสันว่าขาวชุดน้องพยาบาลคณะพยาบาลเนาะค่ะ บางทีก็เอาไปใช้เป็น บางทีงานมาแบบต้องการเสริมสีขาวอย่างนี้ก็ได้เนาะ เศษผ้าเราจะไม่ทิ้ง เราจะเก็บไว้ก่อน นอกจากเศษเล็กเศษน้อยเนาะค่ะ เราถึงจะทิ้ง หรือไม่ทิ้งก็เอามายัดหมอนได้เนาะค่ะ หมอนเอาไว้ใช้งานนี่แหละเนาะค่ะ หมอนที่เราใช้ ลองรีด ดีกว่าเราทิ้งไปเปล่าๆ แล้วก็เอามาทำให้เกิดประโยชน์เนาะค่ะ ก็จัดระเบียบเขาให้เข้าที่นะคะ แล้วก็สอยไปเรื่อยๆสองริมนะคะ ตลบเข้าหากัน <coughs> เขาก็จะ ออกมาแล้วสวยงามนะคะ เขาก็จะออกมาสวย ค่ะ สำหรับบางคนที่ บอกว่า คลิปมีดีมีประโยชน์ก็ขอบคุณมากนะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆของเราทุกคนเนาะค่ะ ที่แวะเข้ามาชมไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะ ก็ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้กันเสมอเลยนะคะยายเทพก็จะ แวะเวียนไปหาเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่ไปไม่ทั่วไม่ถึงก็ต้องขออภัยด้วยเนาะแต่ก็พยายามไปนะคะยายเทพก็จะนั่งสอยปลาหลาอยู่นี่แหละเนาะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะแบนนะคะตอนแรกก็กลมบล็อกเลยเนาะตอนนี้ใช้งานเขาหลายปีแล้วนะคะเขาก็เยินเขาก็ แบน แต่สะดวกมือพะนะคนใช้บอกสะดวกมือดี ค่ะ ก็เลยต้องเสริมให้สักหน่อยเนาะค่ะมันจะได้ดู ไม่ เก๋ามาก <laughs> ค่ะ สอยไปเรื่อยๆเลยนะคะยายเทพก็จะเร่งมือหน่อยอยากให้เสร็จไวๆเนาะ ค่ะ บางทีบางครั้งทำงานของตัวเองก็จะขี้เกียจนะคะเพราะว่าอะไรเพราะไม่ได้ตังค์ <laughs> แต่ถ้าทำของลูกค้านี่มาเลยเนาะค่ะ ทำของลูกค้าได้ตังค์ก็จะขยันเนาะทำของตัวเองตัดเสื้อไว้อย่างนี้ทำของตัวเองเหรอ โอ้เย็บเป็นเดือน2เดือนก็ไม่เสร็จเนาะค่ะเย็บเสร็จแล้วมีงานเข้ามาก็ทำงานก่อนก็วางของตัวเองไว้นะคะ ก็บางทีก็นานเดือนเลยแหละไม่ได้แบบเดือน2เดือนจนลืมเนาะค่ะบางทีบางครั้ง รื้อเจอก็ค่อยเอาขึ้นมาทำเนาะค่ะ นอกจากว่าเราจะมี กิจจำเป็นจริงๆที่จะใส่ในงานนั้นๆเนาะค่ะเราก็จะเร่งให้เสร็จ แต่ถ้าไม่เร่งก็คือไปเรื่อยๆเนาะค่ะ นี่ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะก็จะประมาณนี้ ค่ะเดี๋ยวเราก็ผูกปมด้ายให้เรียบร้อยเนาะค่ะ เริ่มจากสันทบผ้าฝั่งหนึ่งก็จะมาบรรจบที่สันทบผ้าอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่เราก็ได้เหมือนได้หมอนใบใหม่แล้วนะคะ แค่เอาผ้ามาเสริมก็ทำให้ได้หมอนที่สวยแล้วก็ พร้อมใช้งานแล้วนะคะ เหมือนหมอนใหม่เลย ที่บันไดเยินๆเละๆเน่าๆนั่นไปไหนแล้วนะคะก็ หาไม่เจอแล้วเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะเอาไว้ให้ ตาเทพเขาวาง ประจำที่โต๊ะรีดนะคะ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ อันนี้เอาไว้สอดแขนเนาะค่ะ สอดส่วนเล็กส่วนน้อยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกเลิฟทุกไลค์ที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจให้ยายเทพนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทั่วหน้าค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ